ราคาทองฟิวเจอร์ปรับลง สามจุดแปด ดอลลาร์ สัญญาทองคำตลาดโคแม็กส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ ลดลง สามจุดแปด ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ สอง สำหรับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ประจำไตรมาส สาม ในวันนี้ โดยระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสดังกล่าว สูงกว่าตัวเลขประมาณการครั้งที่ หนึ่ง ซึ่งอยู่ที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาส สาม ได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่แข็งแกร่ง รวมทั้งการลดลงของตัวเลขขาดดุลการค้าของสหรัฐค่ะ การเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ดังกล่าวช่วยคลายความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐหลังจากเศรษฐกิจหดตัว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส หนึ่ง และ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สอง ซึ่งทำให้สหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิค Automatic Data Processing Incorporated หรือว่า เอ ดี พี เปิดเผยว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคม และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตำแหน่ง หลังจากพุ่งขึ้น สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งในเดือนตุลาคมค่ะ ภาคบริการมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน ขณะที่ภาคการผลิตค่ะมีการจ้างงานลดลง แปดหมื่นหกพัน ตำแหน่งค่ะ